ตัวนี้เป็น Nixon นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม 47 มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาล้วนค่ะ ตัวเม็ดมะยมจะเป็นเงาเช่นเดียวกัน มีปั๊มเป็นตาโลโก้ไว้ เรือนนี้เป็นระบบฐานโครโนกราฟนะคะ สามารถจับเวลาได้ หน้าปัดด้านในจะเป็นสีขาวค่ะ มีวันที่ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีดกับหลักตัวเลขอาราบิกนะคะ ตัวขอบ bezel สวยสมบูรณ์ครบทุกตำแหน่ง ตัวสายจะเป็นเงาล้วนเช่นเดียวกัน ตัวล็อกด้านหลังจะเป็นตัว double lock มีปั๊มเป็นตาโลโก้พร้อมพิมพ์คำว่า Nixon ไว้ค่ะ เรือนนี้ราคา 4,000 บาท สินค้ามีรับประกันให้ 6 เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmowatch วันละเรือนขอบคุณค่ะ